การ come out สำหรับ แอล จี บี ที ค่ะมันยัง conservative นิดๆหน่อยๆนะคะโดนจับหนักมากก็โทษประหารเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตำรวจก็ไม่ใช่คนไหนก็ได้ปืนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชันชายพูดไทยนะคะนี่คือมินค่ะแล้วก็เป็นคนเวียดนามกำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณสี่ปีครึ่งนะคะคือมินทำช่อง YouTube นี้เพราะว่าอยากฝึกภาษาไทยอยากคุยกันในภาษาไทยแล้วก็อยากเล่าให้ทุกคนฟังหลายๆเรื่องเกี่ยวกับชีวิตที่ไทยอะค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะดิวมินจะเล่าให้ทุกคนฟังหลายๆเรื่องที่ที่ไทยเรารู้สึกว่ามันคือปกติแต่ถ้าทุกคนทำแบบนั้นที่เวียดนามก็คือผิดกฎหมายนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีข้อมูลที่น่าสนใจในวิดีโอวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอของมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะมินจะมีวิดีโอทุกอาทิตย์ให้ทุกคนดูนะคะโอเคค่ะมาคุยกันนะคะ สิ่งแรกนะคะทุกคนอาจจะรู้ว่ากัญชาที่เวียดนามมันผิดกฎหมายอะค่ะก็คือเอ่อที่ไทยเราจะเห็นว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำจากกัญชาใช่ไหมคะอย่างเช่นเครื่องดื่มหรือว่าแบบหรือว่ายาอะไรต่างๆอะค่ะนั่นมันคือเรื่องแบบปกติที่ไทยแต่คือถ้าทุกคนเอาอะไรที่เกี่ยวกับกัญชากับเวียดนามก็คือโดนจับแล้วก็แบบหนักมากนะคะกัญชามันก็เหมือนไม้ปกติที่ไทยใช่ไหมคะแต่กับเวียดนามมันคือเรื่องใหญ่นะคะก็คืออยากให้ทุกคนแบบระวังกันนะคะถ้าใครไปเที่ยวที่เวียดนามหรือว่าไปเวียดนามเพื่อ business trip อะไรอย่างนั้นนะก็ระวังกันนะคะกฎหมายเวียดนามมัน strict มากสำหรับเรื่องนี้นะคะโดนจับก็อยู่ในคุกหลายปีนะคะหรือว่าถ้ามันหนักเหมือนมาขายอะค่ะก็โทษประหารเลยนะคะทุกคน สิ่งที่สองอะค่ะก็คือเบือนนะคะที่ไทยมินเข้าใจว่าสามารถจะซื้อเบือนได้แล้วก็เรามา register มี license อะไรอย่างนั้นจะใช้เบือนได้แต่ที่เวียดนามมัน illegal นะคะทุกคนแบบ personal อะค่ะเราซื้อเปือนไม่ได้มัน strict มากอะค่ะไม่ว่าเขาเป็นตำรวจแต่ก็ต้องเป็นตำแหน่งที่แบบ specific อะค่ะแบบตำแหน่งสูงหรือว่า titles ของเขาอะงานของเขามันอันตรายหรือว่าอะไรที่ต้องการใช้ปืนนะคะก็คือประเทศเวียดนามจะให้เขาใช้ปืนแล้วก็ปืนนั้นนะมัน register กับ กับ titles ของเขาแล้วก็ชื่อของเขาเองอะไรอย่างนั้นนะคะแต่คนปกติไม่ได้นะคะแล้วก็ตำรวจก็ไม่ใช่คนไหนก็ได้ปืนนะคะทุกคน อันที่สามนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักว่าที่ที่เวียดนามอะ freedom เกี่ยวกับการพูดอะค่ะ มันไม่ได้แบบ open มากๆนะคะ มินจำได้ว่าเวลาประเทศไทยอะ voting ใช่ไหมคะ มินรู้สึกว่าแบบทุกคน comfortable มาก เวลาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง politics อะค่ะ ที่เวียดนามอาจจะยากนิดหน่อยนะคะ ก็คือก็มี law ด้วยอะค่ะ ว่าพูดร้ายเกี่ยวกับ government ไม่ได้นะคะ คือผิดกฎหมายอาจจะโดนจับด้วยอะค่ะ อยากบอกให้ทุกคนว่าเวลาไปที่เวียดนามหรือว่าไปเวียดนามอะค่ะ ก็อย่าพูดร้ายเกี่ยวกับ government หรือว่า politics ดีกว่า คือถ้ามีคนเวียดนามเขาเข้าใจภาษาไทย อาจจะแบบเรื่องใหญ่นะคะทุกคนก็คือระวังกันนิดนึงค่ะ อันที่สี่นะคะเกี่ยวกับการค้าประเวณีอะค่ะ มินไม่รู้ว่ามินออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะคำนี้มันยากสำหรับมินนิดหนึ่งก็คือ prostitution ในภาษาอังกฤษอะค่ะ ก็ที่เวียดนามเขาจะใช้คำที่เออเหมือนเหมือนขายดอดค่ะมินไม่รู้ว่าที่ไทยเรามีคำนั้นหรือเปล่านะคะ prostitution ที่ไทยไม่ใช่ legally ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มินเข้าใจว่าในใน specific area ของเอ่อกรุงเทพหรือว่าพัทยาก็มี red light district ใช่ไหมคะ อย่างเช่นที่นานา แต่ที่เวียดนามไม่มี area ที่ทำ prostitution แบบถูกกฎหมายนะคะ มินไม่ได้บอกว่าที่เวียดนามเขาไม่มี prostitution นะคะ ก็มีด้วย มินว่าทุกประเทศจะมี prostitution ไม่เยอะก็น้อยอะค่ะ คือตำรวจอะค่ะเขาก็จับเยอะมากนะคะ ที่ร้านกาแฟ หรือว่าที่ร้าน massage แบบนวดอะค่ะ แล้วถ้าคนไหนเป็นผู้ชายอะค่ะ ที่ดูวิดีโอของมิน แล้วไปเวียดนามไปร้านนวดที่แบบแบบนั้นนะคะก็ระวังกันด้วย เพราะว่าตำรวจเขาจับก็เป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันคือผิดกฎหมายไง ต่อไปนะคะมันเกี่ยวกับ แอล จี บี ที แล้วก็ same sex relationship อะค่ะ ก็มินรู้สึกว่าที่ไทยทุกอย่างมัน open กว่าที่เวียดนามด้วย แล้วก็ได้ยินว่าปีนี้ marriage สำหรับคนที่ gender เหมือนกันมันก็ถูกกฎหมายแล้วใช่ไหมคะ ก็หวังว่าที่เวียดนามอาจจะมีกฎหมายนั้น เพราะว่าเพื่อนมินนะคะมีหลายๆคนที่เขาคือ แอล จี บี ที community อะค่ะ แล้วก็ต้องไปประเทศอื่นเพื่อแต่งงาน legally อะค่ะรู้สึกเสียใจนิดหนึ่งว่าเราอะทำแบบนั้นอะยังไม่ได้ที่ประเทศเวียดนามอะค่ะ แล้วก็การ come out สำหรับ แอล จี บี ที ที่เวียดนามด้วยอะค่ะ มันยัง conservative นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น old generation นะคะ คนที่ยังเด็กๆอยู่เขายังมองเรื่องนั้นอะไม่ได้แบบไม่ได้แบบ comfortable มากนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าทุกคนก็เอ่อเปิดใจมากกว่าอดีตนิดๆหน่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายๆ อีเวนท์ที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที ช่วยให้ทุกๆคนเปิดใจสำหรับ แอล จี บี ที community ด้วย มินว่าที่จังหวัดหรือว่าที่ countryside ที่เวียดนามอะค่ะมันยังมันยัง conservative มากๆนะคะแต่ที่ที่ city ที่ใหญ่ๆเหมือนโฮจิมินห์นะคะทุกคนอาจจะเปิดใจมากกว่าเกี่ยวกับ แอล จี บี ที นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือ dual citizenship ที่ไทยมินเข้าใจว่าทุกคนอาจจะมี dual citizenship ได้ สามารถจะได้พาสปอร์ตไทยกับพาสปอร์ตของประเทศอื่นได้ แต่ที่เวียดนามอะค่ะยังไม่ได้นะคะ ถ้ามินอยากขอ citizenship ที่ไทยอะค่ะมินต้องต้อง quit citizenship ของเวียดนามของมิน เพราะว่ากับประเทศเวียดนามเขาไม่ให้ dual citizenship อะค่ะ ตามกฎหมายก็คือแบบนั้นในชีวิตจริงอะเขาก็มีวิธีการทำมินก็ไม่รู้แล้วก็ไม่มี experience เพื่อจะอธิบายเพิ่มเติมให้ทุกคน แต่ถ้าคนไหนมีความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาบอกมินโดยใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากที่ทุกคนมาดูวิดีโอของมินนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้มินด้วย แล้วก็ใครไม่เห็นหรือว่าเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็มาบอกมินด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย